MKK เรียก TP หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเรียกครับเรียกแล้วรอนานแล้วด้วยครับเริ่มรำคาญแล้วจะยังไงครับเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นลองเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ให้เจ้าตัวเล่าไหม
ได้ครับได้ให้เจ้าตัวเล่าก็ได้เจ้าตัวคือใครล่ะครับพอจำได้ไหม
ไอ้รันนิ่งกับน้องมันอ่ะน้องมันไม่รู้ผมไม่รู้จักครับผมรู้จักแต่ไอ้รันนิ่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมลองโทรหารันนิ่งก่อน ฮัลโหลรันอยู่ไหน
ไอ้เทมเพลตไปยืนข้างหลังได้ไหมผมไม่รู้ใครเป็นใครเลยมั่วซั่วหมดเลยใครมั่วซั่วหมดเลยเนี่ย แยกไม่ออกเลยจำหน้าไม่ได้เลยเว้ย
นี่ตรงนั้นมันจะโดนรถชนเอา ตรงนั้นมัน
กำลังฟังเพลงเพลินๆเลยแล้ววะ
เข้าใจอยู่ว่านักร้องมันได้
เนี่ยคนไม่มีบ้านก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาเฟียข้างถนนปะเนี่ย
<laughs> ใช่พี่ใช่อันนี้จริง เราอยู่ข้างถนนมาหลายวันแล้วเนี่ย
มาเฟียข้างถนนปะเนี่ย
จุดเริ่มต้นไงพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไอพัดร้องเพลงไง
พี่ทีซีป่ะครับเนี่ยใช่ไหมครับ
ร้องเพลงนี่ดิ
มีกัญชาขายป่ะครับ
ไม่มีครับ
เพลง เพลงอะไรวะ คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
เฮ้ย
โอ้ไม่เคยฟังเลยพี่
ของบอดี้สแลมไงบอดี้สแลม ยัดแค่กูอยากจะได้เมีย
เออลองแบบนั้น กูไม่ได้ฟังบ่อยด้วย
ไม่มึงเอา original ดิ
เย็ดเก้กูอยากจะได้เมียตอนกูมากับบอสตอนแฟงไหวเมีย
เดี๋ยวรอรันมาแป๊บนึงนะครับ
อะไรด้วยแฟงที่ผมร้องไม่เป็นจริง
เขาก็ได้ไปเดี๋ยวโดน
เห็นแล้วไม่ไหว
แต่จริงๆแก๊งไม่มีบ้านนี่เราได้เล่นเกือบหมดแล้วด้วยพูดจริงเลย
ใช่พี่
ขาดแก๊งอะไรบ้างวะ
SMD
ไอ้วิสาดกับอะไรนะเอเลียสแม่งไปซื้อบ้านหนีเลยเซ็งวะ แก๊งส้มๆแก๊งอะไรวะ
แก๊ง อะไรนะวินเซนต์
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ว่า
ว่าไงครับ
อะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรว่าไงผมมาดูพี่ๆเนี่ยครับ
ดูเรื่องอะไร
ไม่ได้มาดูก็เห็นผมชนผมเผลอชนรถเนี่ยเมื่อกี้ก็เลยลงมาดูรถใคร
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้น่ากลัวนะเนี่ยมีเค ใส่สุดแดงอ่ะ
ใส่สูทแดงอะไร
เมื่อไหร่ใส่เนี่ยโอ้โหเป็นสีเขาเอาไปเป็นคลองแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีปัญญาเว้ยเฮีย
พีเคต้องสูตรแดงหรือเปล่าพี่พีเคสูตรเขียวสูตรเขียวขี้ม้าแบบอย่างก่ำเลยไม่เข้าเลย
ไม่มีปัญญาหรอก
ไม่จับเลยพี่ต้องเป็นแม่สีดิต้องสีแดงสีอะไรพวกนี้ดิ ไหวพวกพี่ไหวมันมีอยู่20
ไม่ใส่เสื้อโดนจับเลยเจ๊
วันนี้ไปหาซาเวตหน้าบ้านไหม
ดีพีไปไหนวะ
แม่มาเป็นตากล้องให้กูหน่อยกูเป็นนักข่าวแล้ว กูเป็นนักข่าวแล้วเออเป็นตากล้องให้กูหน่อย ไอ้เธอเป็นนี่ดิเป็นอะไรดีวะ
ไปตากล้องไปตากล้อง
ไม่กูจะให้แม่เป็นตากล้อง
เอาเหรอ
มึงเป็นอะไรดีมึงเป็นอะไรดีมึงเป็นอะไรดี
เป็นเด็กส่งข้าวแล้วกัน เด็กเดินเด็กเดินนะ
มันนานมาจังว่า
ว่า
แง่รันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แง่ไหนไปทำอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย
ฮัลโหลค่ะพี่เปา
มานี่ปามานี่มานี่บีบีมานี่
อ๋อ
จริง ๆ วันนี้ก็ดีนะกูว่า เอาเลยไหมล่ะ
อะไรหน้าบ้านเหรอพี่
คุยกันให้ได้ยินไปเลยอะทำไมเงียบไปคุยอะ
ไปปะล่ะ
เครื่องยนต์นี่มันเท่าไหร่วะ
แต่เราไม่มีวอลนะ ถ้าจะเล่นกับพวกมีบ้านอะ เอาไงอะ
รออีกหน่อยไหมพี่
อีกหน่อยเหรอ กี่วัน
ได้นะพี่ยังไม่มีวอลเลย มันมี20คนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไอ้เหี้ยบอลปั่นหรือเปล่า ถ้าบอลมี20
ไปฟังได้ปะ
ไปกระทุ้งตอนนี้ก็ได้เลยนะ
พอทุงเสร็จไอ้คนที่จะเอาสูตรแดงต่อมันมาเอาเราต่อดิพี่
20เป็น25 25เป็น30เงี้ยดิ
น่าหนุกกว่านะกูว่า
คือเรื่องรถชนถูกไหมครับ
ใช่ครับรถชนครับ
รันแล้วก็ที่ผมได้ยินจากรันนะครับก็คือว่ามีคนมาแทงรันใช่ไหมครับแล้วเขาก็สวนไป
แทงบีแทงบีแทงบี
แทงคนใส่หมวกแล้วก็สวนไปรันก็เลยสวนใช่ไหมรัน
ใช่ครับใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น MKK ถูกไหมรัน
จะรู้ได้ไงครับ เพราะว่าผมให้น้องผมไปแทงคนใส่ฮู้ดไม่ใช่ผมไปครับ แล้ว
ถ้าผมรู้ว่าเป็นผู้พี่ผมก็ไม่สอนไงพี่นิกะ
ไม่กูก็รู้จักมึงกูบอกแล้วว่าอย่ายุ่งไงอย่ายุ่งกูบอกแล้วว่าเฮ้ยกูรู้จักมึงนะเรารู้จักกันไม่ใช่เหรอแต่สุดเท่าคือมึงเป็นประชาชนมึงเกี่ยวอะไรที่กูบอกอ่ะ
ไม่แต่ผมแทงไปก่อนที่พี่จะออกมาไง
ไม่คือมึงเป็นประชาชนไงกูก็บอกไปแล้วว่าอย่ายุ่งก็กูก็รู้จักมึงด้วยเอาจริงกูก็เอ็นดูมึงแล้วยังไงดีอะก็สวนมาแล้วอะแล้วมึงก็บัฟน้องกูก็เลยไปบัฟมึงไง
ก็คือตอนนี้นะครับรันเป็นสมาชิกแก๊งผมครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับใช่ แล้วก็แล้วทาง MKK คิดว่ายังไงครับกับเรื่องนี้ผมคิดว่าเหมือนทางฝั่งผมจะขอโทษตอนที่เฉียวชนไปแล้ว
ใช่แต่ว่าผมไม่ได้ยินจริงๆครับผมไม่ได้ยินจริงๆแล้วผมมาคุยกับเขาอ่ะก็คือสูตรเทาอ่ะผมก็คุยว่าเฮ้ยคือยังไงนี่แหละผมจำไม่ได้แต่เขาตึงอะครับมาดึงเสียงใส่ครับแล้วเขาบอกว่าเสียงเป็นอย่างนั้น
ไอบีเองพูดกับเขาว่าอะไรบ้าง
ผมก็เลยให้น้องผมไปเปิด
เพราะว่าผมขอโทษไปแล้วเขาน่าจะไม่ได้ยินนะพี่
เสียงน้องมันก็ประมาณนี้ครับใช่ไหมครับตอนที่คุย
แล้วลานมึงด่าน้องกูว่าอะไรอ่ะไอ้ลานมันด่ามึงว่าอะไร
ก็ไอ้ที่มันแทงผมอ่ะตอนนั้นอ่ะพี่ แล้ว
ว่ามึงว่าอะไร
มันบอกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละแต่มันบัฟอ่ะคือตรงนั้นอ่ะนายบอกว่าอะไรอ่ะ
ผมถามว่าแล้วคุณมายุ่งทำไมมาแทงน้องผมทำไมใช่ไหม
รู้สึกจะเข้มๆนะครับ
แล้วคุณก็บอกว่าก็พี่ผมแล้วผมบอกก็น้องกูเหมือนกันอ่ะ
แล้วขึ้นกูมึงไงครับ
ก็
ใส่อารมณ์ทำไมอ่ะ
น่าจะไม่รู้หรือเปล่าครับว่าเป็น MKK เพราะว่าก็ตอนแรกก็ไม่ได้เริ่มจากการที่คุยกันว่าไปชนมานะทำไมไม่ขอโทษอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นโดยการที่เดินเข้ามาแทงเลยก็เลยทำให้ไม่ทราบหรือเปล่าครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันมาก่อนหรือเปล่า
ครับผมคุยดีนะเนี่ยหัวหน้ามันคุยดีนะเอาจริงอ่ะ ผมรู้จุดยืนของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยแต่ทำไมไอสุดไอมันชื่ออะไรนะไอบีเหรอ มันพูดว่าได้เสมออ่ะมันไม่รู้หรอว่าผมอยู่แก๊งอะไรอ่ะ มันไม่ได้เช็คก่อนไหมอ่ะเช็คประวัติก่อนเปล่าก่อนจะมีเรื่องด้วยอ่ะ นี่คือแก๊งที่ไม่มีบ้านที่เก่งที่สุดใน family นะครับรู้หรือเปล่า
ถูกต้องครับเรื่องนี้ผมทราบดีครับ
รู้ครับรู้ครับ
Family Familia หรือเปล่า
รู้แล้วเช็คทำไมอะครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เอบีอยู่ไหน
เสียนะเนี่ยเสียนะเนี่ย
นอนตายหายอยู่นู่นอ่ะ
หมด
มันอ่านว่า Familia ใช่ไหม
หลอดหมด
ใช่ใช่
เนี่ย Family
มีใครมีเปย์ไหมอะ
ห่อเปลมันมาดิ
เอางี้ละกันผมถามเลยผมขี้เกียจคุยแล้วผมมีเรื่องที่ต้องไปทำอะไหวกี่ล้านครับคุณหัวหน้าแก๊ง
ได้ครับได้ ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
ผมคิดว่า ลองไปคุยหน้าทีซีก่อนไหมครับเรื่องนี้
นี่ไงทีซีก็ยืนอยู่นี่ไง นี่
ต้องทีซีครับ
ผมตัดสินใจอะไรไม่ได้เขาตอนประชุมก็บอกอยู่แล้วนี่
ต้องไป ก็มีแค่
ถ้าไปทีซีผม
แดนนี่กับ น้าโรเบิร์ตหรือเปล่าครับ
ตาม ผม เข้าใจไปทีซีอ่ะจะตัดสินอะไรมาก็ได้แต่ผมคิดว่าการที่ผมให้มาคุยตรงเนี้ย มันดูไม่แรงนะแต่ถ้าไปทีซีคือผมไม่เอาตังค์นะผมจะตีอย่างเดียวเลยนะ แล้วคุยตรงเนี้ยคือ ต่อรองกันได้
เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันเรื่องเข้าใจผิดนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึงขั้นต้องตีหรือว่าถึงขั้น1 ล้านนะครับเพราะว่าผมก็ ในตอนนี้ยังไม่ไหวถึง1 ล้านเลยครับตอนเนี้ย
เอางี้ก็ได้ครับ ผมเป็นคนแทงเดี๋ยวผมจ่ายเอง
เออต้องงี้ดิวะไอ้เหี้ยรู้จักกันนะเออถ้าเอางี้ถ้าเกิดว่าอารันนิ่งกูพูดตรงๆเลยนะเว้ย ถึงจะรู้จักกันนะแต่ตอนนี้อยู่ในสมรภูมิสงครามรบอ่ะ คือต่อให้เรื่องนี้มันทีซีไม่ให้เล่นเรื่องหน้าหาไม่ได้เข้าใจปะ กับ template อ่ะได้เรื่อยๆอ่ะแต่มึงเลือกที่จะจ่ายถูกแล้วมึงตัดสินใจถูกแล้วมึงจะจ่ายเท่าไหร่อ่ะเลข27ถือว่าน้องมึงเช็คพลาดอะไรกัน27
ครับ พี่จะเรียกเท่าไหร่ครับ
ไหวเท่าไหร่
ตามมานี่หน่อยดิ
ได้เสมอ
ได้เสมอซื้อเรื่องอ่ะมันซื้อได้เสมอซื้อได้ทุกวันอยู่แล้วซื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดู
อยากได้เรื่องผมส่งเพนนี่ไว้ไปก็ได้พี่
เรื่องอะไรวะ
ผมส่งอ่ะมือขวาของมาเพนนี่ไว้อ่ะพี่รู้จักไหม
ไม่รู้จักคืออะไรวะ
เดี๋ยวพี่รู้จักเลยแล้วพี่อยากได้เรื่องคนไหนพี่บอกผมเลย
มันคืออะไรอ่ะเป็นนิ่งไว้
ผมไหวให้100,000นะครับเพราะว่า
โอ้โห
อืมอืม
เอ้า แสนเดียวเหรอ
ใช่ครับไหวแค่100,000
มันเหมือนแทงกันมั้งแทงกันชนรถกันแล้วก็ลงมาแทงกันแล้วก็บัฟกัน
เฮ้ยมึงจะเล่นลิ้นทำควยอะไรวะน้องฮะกูถามดิ
เออ
5 ทุ่มลงเปล่า เข้าไปก่อนก็ได้จุกกูต้องเล่นวอลแอร์ดรอปอะตอน 5 ทุ่มครึ่งอะ
ทาง MKK ว่ายังไงครับเพราะว่าไป100,000ครับผม
เลข27ครับ
อะไรครับ
ถ้าจ่ายครั้งนี้ก็คือ
ป้าหนูใจ
เลข27ครับ
อะไรครับ
ก็บอกจะจ่ายแสนเดียวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวหาเรื่องใหม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร
100,000
ป้ามานี่ ป้ามานี่กัน
ถ้าเกิดว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมคิดว่าเราไปคุย TC กันก็ได้ครับจะได้ลงตัวกันกว่านี้
ก็เมื่อกี้ไอ้รันนิ่งมันบอกว่าอะไรจะจ่าย
อันนี้จะรับผิดชอบครับแต่ว่า
มาบอกอะไรแสนเดียวผมไม่เข้าใจ
อ๋อก็ไหวแค่100,000ครับแล้วก็
โอเคก็
ออกมาอย่าไปฟัง
ก็จ่ายมาครับจ่ายมาครับจ่ายมา27ครับ27
ยังไงอะ
อุ้ยไว้แต่เขามีเรื่องฟังได้
จ่ายมาเลยครับ27
อุ้ยอุ้ย
โอนมาเลยครับโอนมาเลย
พี่นิกาครับ
ครับ
ป้ามานี่หน่อยป้ามาขอคุยด้วยหน่อย
โอนมาเลยครับโอนมาเลย27ครับ
ชอบแกล้ง <coughs> ชอบแกล้งไอ้ยูวิลลี่
ถ้า100,000ไม่ให้ยืนรออย่างนาน
ไอ้เหี้ยน่าแกล้งที่สุดแล้วไอ้เหี้ยในประเทศไอ้สัตว์ปล้นไม่รู้เรื่อง
100,000นี้ก็คือเรื่องนี้ก็จบกันเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเรื่องนี้จบเลยครับ
เกาะนี้มันใช้หลายคนแล้วครับมันสวยมันสวย ผมไปดูไอ้นี่มาเว้ยฝรั่งมันใช้
บางบีมันหลอนหมดตายหรือว่า
โอเคครับจบเลยแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่จบอะครับ
เรื่องไหนครับ
อันนี้คุณโอมาแล้วใช่ไหม ชื่ออะไรชื่อแซดเหรอครับ
ใช่ครับผมชื่อว่าแซดครับ
โอเคครับคุณแซด
คุณชื่อว่าอะไรครับผมจะได้เรียก
ผมชื่อช็อปเปอร์ครับ
ครับคุณช็อป
มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับคุณให้ผมยืนรอโคตรนานแต่จ่ายแสนหนึ่งผมอยากให้คุณนอนรอหมอครับเดี๋ยวผมจบให้ให้เขานอนรอหมอหน่อยให้เขานอนรอหมอหน่อย
เดี๋ยวเจอกู เอาใครสวนอ่ะ
สวนนะพี่หมูเสียแผลเนี่ย พี่หมูโดนแผลหนึ่งอะพี่ยังไงเนี่ย
เดือดจัดเดือดจัด
ครับ
เดือดจัดเดือดจัด
กระป๋องกระป๋องลองพูดใหม่อีกทีนึงหน่อยดิ อยู่หรือเปล่า
เพราะถ้ามันไม่สวนก็จบแล้วนี่ว่าสวนทำไม
แฟง
ก็เอาเรื่องเมื่อกี้เรื่องที่มันสวน
อ๋อถามอะไรได้ดี
วิดเบดได้พี่อีกอะ
ป้าป๋า
ผมไม่ยอมแบบนี้
เสือไม่ยอมเสือไม่ยอมนะ
ไม่ยอมจริงครับ
ใครคือกระป๋อง
ใช่ครับผมจะเอาสุดด้วย
พี่หมูพี่ไม่ยอมไงพี่หมู
เอเหยียน
อันนี้ชุบได้หรือเปล่าครับหรือว่าให้เอากลับโรงพยาบาล เหรอครับ
ชุบเลยครับชุบเลย ชุบแค่หัวหน้าแก๊งก็ได้ครับที่เหลือเอาไปโรงพยาบาลเลยก็ได้
อะไรนะครับคุณล้อ
dg นำเทนอ่ะไม่มันก็
ไม่ใช่ค่ะ
แค่บาง
ใช่ไหมชื่อแอลค่ะ
พวกเรามันดูอนาถาจังวะไม่มีบารมีเลยเฮ้ยไม่มีบ้านอ่ะ
คนไหนหัวหน้าแก๊งรู้ไหม
เหมือนพวกข้างถนนเนี่ยไม่รู้ว่าเรา
พี่ไม่ต้อง
ดูไม่เหมือนมีทรงเลยอ่ะพวกเรา
งั้นผมขออนุญาตเอากลับหมดเลยนะครับ
ครับผม ไอ้รันนิ่งถือว่ากูช่วยมึงนะรอบเนี้ยเอาจริงอ่ะไอ้แผลที่แทงสวนกูมาเมื่อกี้นี้กูไม่คิดอะไรแต่ถ้ามึงข้องใจพวกมึงก็มาก็ได้ถือว่ากูรู้จักมึงนะ ถือว่ากูช่วยมึงแล้วกัน รอบหน้ามึงก็ดูดีๆแล้วกัน
หมดหรือยังคะอ๋อไม่ใช่
ถือวันนี้กูทำบุญทำทานไปไอ้เหี้ย เห็นใจไหมไม่อะไรหรอกพ่อพระอีกแล้วกู
ครบหรือยังฮะ
เชยพ่อพระมาเกิด
อยากพี่
เหี้ย
ฮะพ่อพระอยากมี story อ่ะ
พี่ช็อป
ฮะ
อันนี้คือคนใหม่เหรอ
ชื่อจ๋อใช่
ไม่เขาบอกเขาชื่อกระป๋อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระป๋องไหน
กระป๋องไหนอ่ะ
อีกคนนึงพี่แกคนนี้
คนไหน
หลัง
ไปเอาซาเวดดีกว่าไปบ้านซาเวดดีกว่ามันได้เวลา
พี่
เบี้ยวดีอ่ะพี่
พี่
กูเบื่อกับพวกแบบแรงต่ำอ่ะไม่
ยัง
เรือพี่สวยพี่สวย
ยัง
เรือ
แสดงความบัตรกลัวเว้ย
คนไหนคือจ๋อ
ไปไว้บ้านซาเวดไปเปลี่ยนสูตรบ้านซาเวดเลยปะ
คนนั้นน่ะ ไม่คนนั้นน่ะจ๋อเอาเข้า
ไปเอาของใหญ่ดีกว่าเฮียให้มันสมศักดิ์ศรีพวกเราหน่อย
เฮีย คดมาคดมา
จะมี story
ครับพี่
ว่าจังได
มาวันนี้ผมไม่ได้กลัวหรือว่าอะไรนะพี่
พี่
เห็นคนไหมครับเนี่ย เมื่อกี้
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เมื่อกี้เห็นคนหรือเปล่า
เห็นครับเห็นครับภาพมันโหลดช้าครับ
แทงแม่งเลยนะแทงแม่งเลย แทงแม่งเลยนะอย่าให้เสียชื่อไข่น้อยแทงเลย เอามาเลยครับพี่ ชี้โง่ชี้โง่ไอ้สัตว์ชี้โง่ชี้โง่
ฮะ
ชี้โง่
ฮะ
ควาย
โอ้โห ตอนแรกนึกว่า MKK แทงแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เฮ้ย MK แทงเฮียอะไร MK เขาจะไปแทงมึงทำเพื่ออะไรอ่ะ เด็กเฮีย
งง
อันนี้ต้องไปไหนเนี่ยปะ TC เหรอ ได้ยินป่ะนี่